ดีแม็ก 1.9 ปีล่าสุด ปีนี้ใช่ไหม ปีนี้ปี 2021 ใช่ปะ แกนหลวมครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับว่าแกนหลวมเป็นยังไงรื้อออกมาแล้วอย่าเพิ่งปิดนะอย่าเพิ่งปิดนะ
ปิดแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เปิบ ครับนี่ครับ นี่เจ้าของกำลังดูช่องผมอยู่ นี่รื้อมาแล้วเทอร์โบแกนหลวมเป็นไง นี่ครับน้ำมันเยิ้มเลย ตัวเดียวกับรถช่างเปอร์เหรอ เออเห็นแล้วล่ะ
โอ้โหต้องโดน
เทอร์โบแกนหลวมครับ
ต้องโดน
ทำไมเจ้าของแรงไม่มีเหรอแรงมีไหม
ปกติครับปกติ
แรงปกติเพียงแต่แกนมันหลวม
ใช่ได้ยินเสียงมันแรงเหมือนมันขูดข้างๆอ่ะก็เลยสงสัยก็เลยเอามาเปลี่ยน
เออ
เป็นเทอร์โบ GF 04ครับ ปาก14เทอร์โบโครงหลัง3,000
ไหนโอ้มัน เอาใหม่ที นี่เปลี่ยนใหม่ในช่าง
ช่าง
<laughs> ช่างผมเลยสุดยอดมากเลยครับ
เป็นเทอร์โบอะไรครับช่าง
ดูอะไรครับ
ปาก41ครับที่เราเรียกกัน
เอาเต็มๆดิไม่รู้เรื่อง คนอื่นก็จะ
ก็มันก็เป็นเหมือนใช่ครับแต่มันเป็นเขาเรียกว่าปาก41
TF อ๋อก็เรียกไปวงการเขารู้แต่ผมนี่โอ้อยู่ในวงการทำไมผมไม่รู้วะ
ใช่ครับ
ปาก41สูตร3,000
ใช่ใช่
ปาก41ตูด3,000ถูกต้องมัน
ครับ
อธิบายดิ
ต้องถามช่างครับว่ามันดียังไง
<laughs> ถามช่างครับ มันดีไงครับช่าง
อ๋อมันจะมา torque มันจะมาไวกว่านิดนึงครับ
มันจะมาไวก็คือเหยียบแล้วพุ่งว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
อ๋อมาไวไม่มาไวไปไวไหม
ฮะมันต้องอยู่ที่คนขับครับ
อยู่ที่คนขับ อยู่ที่คนขับเลยครับ
จะรีบไปไหนครับหมอ
ไม่เขาบอกว่าเทอร์โบ
อะไรหมอ
จะมาไวฮะไงซอ
นี่ถามซ้อเลยครับ
สามซอเนี่ยเอาเทอร์โบซอเนี่ยเทอร์โบอะไรเนี่ย
เทอร์โบ
เอาชื่อเป็นทางการเขาจะได้รู้ไง
04แทนแปรผันค่ะ
อ๋อ TD04
ก็คือ เขาก็เรียกแบบไซส์04อย่างเงี้ยแหละ
เอา
เพราะว่า
แทนแปรผัน
ก็คือ1.9เนี่ยมันจะเป็นเทอร์โบแปรผัน แต่เราใส่ตัวเนี้ยคือว่าแทนแปรผันไงเป็นโข่งแทนแปรผัน
เป็นโครงหลัง
แทนแปรผัน
แทนแปรผันเป็นโครงหลังมีแบกกันเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มันคือเขาเรียกเหมือนโข่งปีศาจอะไรแบบเนี้ย
โครงหลังอะไร โครงปีศาจอะไรนะ
ปีศาจ
โครงปีศาจ
ก็ คือว่าเราไม่ต้องแก้ไง
อ๋อเดี๋ยว อธิบายดิอธิบายจะได้มีความรู้หน่อย
เป็นโข่งปีศาจอะค่ะ
เอาไป
น่ากลัวไหม
เหมือนคนทำ
โอ้ยมันอยู่ เอาแล้วแกละ
โหดมากเลยอะ
ค่ะก็คือเป็นเทอร์โบโข่งปีศาจมันก็คือเราเรียกง่ายๆว่ามันเป็นโข่งแทนแปรผันนะคะแต่มันก็จะมีชื่อเรียกของมันน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่ต้องแก้ไง
โครงแทนแปรผัน
ไม่ต้องแก้ถ้อยเสีย อ่า
ไม่ได้แก้ท่อ
ถามว่าใส่ทั้งลูกได้ไหมได้แต่ก็มีแก้ถ้อยเสียเพิ่มเติม
ไม่เหมือนกัน
แต่ตัวนี้เปลี่ยนพวกชุดใส่น้ำมัน เพราะว่ามันจะคนละแบบเพราะ1.9เนี่ยมันจะเป็นแป๊บของแท้อ่ะ
ชุดใส่น้ำมัน แป๊บ
มันเข้าออกทางเดียวกันใช่ไหม
อะไรอะ
1.9อ่ะแต่เราเปลี่ยนเป็นชุดใส่น้ำมันแทน อ่ะเดี๋ยวให้ดู
ดี 04
เอา แก้งหัวอุด
เรียกโบ04ก็ได้ค่ะปาก 44
หัวอุด
เขาเรียกโบ04อ่ะ
ปาก44 นั่นแหละ
หัวอุด
ปาก44เมื่อกี้บอกว่าปาก 4.1
ตัวนี้ 41 มั้ง
วัดบัลละ
มันก็จะมี41 41 46มาแล้วแต่ไง
อืม
อ๋อ
ถ้าเอาประมาณวิ่งง่ายๆก็41ก็วิ่งง่าย
ตีหนึ่งง่ายอ่ะ
หัวอุด
ตกลงเป็นโบยี่ห้ออะไรวะเขาเรียกอะไรวะ
เรียกง่ายๆว่า04นั่นแหละอย่างอื่น
อ๋อเรียกง่ายว่า 04
ตัวเนี้ย
ไม่ต้องรู้
โอ้โหอย่างอื่นไม่ต้องรู้มากเอาโมซะกันเลย
ตัวไหลกลับอะ
โมมาแล้วกัน
รู้เท่านี้ รู้เท่านี้ได้
แต่เราก็จะต้องเปลี่ยนพวก ชุดไหลกลับมันอะเพราะ
รู้เท่านี้
ยังพูดนะ
ว่าตอนแรกเป็นกลับเข้าทางเดียวกันเราก็
อ่ะ
ตัดรัดไว้
ต้องเปลี่ยน
เอาดิ
ต่อวน
ไม่เอาไม่ได้
ไม่ได้
โอ้โห
คือโบไม่ต้องแก้ก็จริงแต่ว่าก็คือต้องทำตรงอื่นเพิ่มเติม
ครับ
มีแบบว่ามีใส่พวกท่ออะไรกลับเปลี่ยนชุดใส่น้ำมันเปลี่ยนอะไร แต่ว่าท่ออากาศเราไม่ต้อง
เอาทิ้งนะ ทิ้งนะ
ไม่ต้องครับ
ไอ้ทิ้ง
เพราะว่า
เนี่ย
มันคือ step คล้ายๆ1.9เลยเป็น1.9นั่นแหละแต่แค่ว่าเอาไส้ให้มันเหนียว
อ๋อเอาใส่ให้มันเหนียวครับนี่ผมไล่แกนตั้งเลย
เปลี่ยนไส้ใหญ่ขึ้น
ไม่เอาหัวกลับไป
ถ้าถามว่า อาจจะต้องไป remap เพิ่มเติมอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อต้องอาจจะต้องไป
วิ่งดี
remap เพิ่มเติมครับ
คือลูกค้า map มาแล้วอาจจะเปลี่ยน step นะ
มีหอน อ่ะโอเค
ประมาณนั้น
ว่าทำไมช่างแบงค์เอ้ย
อันนี้เอามาช่วย ทำไม่ทันงานเยอะ
ผมคราวที่แล้วผมเรียกชื่อผิดอะ ผมจะเรียกว่าช่างหลังอยู่เอ้ยช่างเบิร์ด
แล้วดูยังดูเทอร์โบยัง ของเดิมอ่ะอันเนี้ย
ของเดิมดูแล้ว
พัง
เขาบอกไม่พังหรอกไปซ่อมแกน ไม่ใช้ต่อได้
ซ่อมจริงๆอ่ะซ่อมแกนถ้าเกิดข้างในเสียซ่อมไม่คุ้มค่ะ
ไม่คุ้มเหรอ
แต่ว่าถ้าเป็นเล็กน้อยใบเฉี่ยวโดนนิดหน่อยหรือว่ารวมเล็กน้อยซ่อมได้
มันเป็นแปรผันนะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยมันจะมีครีบเคลือบ
แล้วบางครั้งแบบรถมัน
กินกัน
ใช้บูทเยอะด้วยไงบางทีอัดแรงอัดกันเยอะ
บูทเท่าไหร่นะ
เขาไม่มีวัดบูทเราเดาเอาก็คงจะแมทสเต็ป30ขึ้น40
เขาไม่มี เดา
50นั่นแหละ
อ๋อมันโยกเว้ย มันโยกได้อะ
แล้วโบเดิมถ้าไม่ได้ล้วงอะไรอย่างเงี้ยกันฟาดอะมันก็จะ คือแบบมันเล็กไงคะข้างในมันเล็กแกเล็กมากเลย
ทำงานแล้ว
ติดกับตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ใหญ่กว่า
อ๋อตัวนี้ใหญ่กว่า
ตัวนี้ เล็กกว่าของเดิมมันเล็กกว่าโครงหลังก็เล็ก
ครับ
ข้างหน้าก็ ตัวใหม่นี่ข้างหน้าใหญ่ท้ายใหญ่
แต่เราก็จะติดวัดบูธให้เขาไปดู
อ๋อ อ๋อ
ติดวัดบูทด้วย
ทำไมเหยียบเขาจนพังเลยเนี่ย
โอ้โหแค่แตะหน่อยเดียวก็พังแล้วครับ
อ๋อเฮ้ยของ
มันแต่จริงๆอะมันต้องมีการฟาดมีอะไรนะถ้าโบเดิมมันจะชิดไง
เออ มาตรฐาน
ได้
นี่ครับเป็นตกลงก็คือเขาเรียก
ถามว่าโบใหญ่ขึ้นพังได้ไหมพังได้ก็คือเป็นเรื่องปกติถ้ารถบูทเยอะ
โย ผม
มันก็พร้อมพังอยู่แล้วอ่ะ
บูทเยอะ อะไรนะเท่าไหร่ปอ35 ปอนด์
ก็มันก็รับได้50-60อะคือบูทเยอะก็พังเยอะ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีป๋าผมเห็นรถป๋าแล้ว
ประมาณนี้
ป๋าขับตามผมมาผมเห็นว่าป๋าออกจาก
วันนี้ โอ้หมอ
อะไรวะคุ้ม
หมอขับแรงงั้นอ่ะหมอถึงก่อน
วันนี้ทำรถไฟแดงเลยหมอ
<laughs> เออไปแดงเจ้าของเขา
เดี๋ยวเอาไปแทงหวยหมอ
ยังวันนี้หวยยังไม่ออก
อยากรวยเปล่า
สีป๋าถ้าวันหวยออกผมไม่มาหาป๋าหรอกป๋าชอบเครียดวันหวยออก
แล้วก็ดูข้างหน้า
เอาเป็นว่าซื้อ04 แล้วกัน
บัตรบู ดูได้ยัง
CD04 อ่ะดูให้ดูครับ
ติดได้ยัง อ๋อเดี๋ยวเราเพิ่มเดี๋ยวเราติดเพิ่ม
อันนี้ก็คือจะติดเกย์แล้ววะ
บัตรบูท
วัดบุญ
เพื่อจะได้ดูอ๋อ
มุมไหนมุมไหน แถวนี้
ได้ก็ติดกันนะ
แถวข้างบนนะ
อันนี้ไลฟ์สด
ไลฟ์สดอยู่ใน YouTube ครับ
ในของหมอใช่ไหม
ครับใน YouTube นะครับเป็นรถใหม่เลยนะครับแต่โบพัง
นั้นมีคนถามด้วยแหละ
ว่า
อยากให้หมอถ่ายคลิป
ไม่ได้โทรมาหาผม
หนูบอกว่าไม่ได้ออก
เออ
เหมือนเขาติดตามอยู่
แล้วใครจะมานี่เลยครับนี่งานของซอมิวใช่ไหมเนี่ยคันนี้ของซอมิวใช่ไหม
อ่า
งานของซอมิวเขานะครับเนี่ยฮะ อยู่ที่ ซอมิวช่างเบนซ์เทอร์โบ
ก็ได้อยู่แต่ว่ามัน
ถามว่าอยู่ตรงไหนอยู่
ต้องดูอ่ะ
ติดกับมานพเทอร์โบ
เป็นน้องเทอร์โบ
เอาสตาร์ทเครื่องแล้ว
เดี๋ยวเราจะลองน้ำมันรั่วซึม
ก็น่าจะได้อยู่
เหมือนเราเวลาติดตั้งใหม่เราก็ test โบนิดนึง
รถป้ายแดงก็พังได้นะเทอร์โบนะ
พังได้หมดค่ะเปลี่ยนแล้วก็พังได้ก็คือแบบว่ามันเป็นเรื่องปกติที่รถบูทเยอะ
รถมันไม่เขาไปทำเขาไปแต่งมาเหรอ
ใช่ มันก็ต้องมีเวลาเปลี่ยนขอบใส่อะไรไปจูนมาคะ
ครับลองดูลองดู
อ๋อเสียงโอเคเลย
จูนมันก็มีหลาย step
ครับลองดูลองดู หยุดหยุดหยุด
โอ้เสียงแน่นอยู่เว้ยรถใหม่ก็อย่างเงี้ย
มาถ่ายรูปกันไหม
ฮะ ถ่ายรูปกับผมแบบป๋า
โอ้
อะไรนะ
ผมจะถ่ายรูป
นึกว่าป๋าอยากถ่ายรูปกับผม
นี่สดป่ะเนี่ย
สดเลยดิ
โอ้ยมาบอกไว้ว่าท่านแต่งตัวมา
มาทางนี้วันนี้จะได้หล่อๆทางนี้ นี่ครับป๋านพครับ มานพเทอร์โบถามว่าป๋านพเป็นใครเป็นพ่อซอมิว <laughs> ป๋านพเป็นใครเป็นพ่อของซอมิวครับ อ่ะ
ไม่ฟังเลย
เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเขาจะไปลอง นะครับเนี่ยกำลังถ่ายทอดสดได้ยินเสียงผมไหมได้ยินเสียงไหมเนี่ย ดูเงียบเลยพวกนี้ <laughs> stream สดใน YouTube เลยครับ stream สดใน YouTube ทีนี้เดี๋ยว ต้องทำอะไรเพิ่มไหมซอ
ติดกันบูนค่ะกำลังเตรียม
อ๋อเขาลองเครื่องเฉยๆลองเสียง
ใช่ ถ้าไม่รั่วไม่อะไรก็ผ่านแล้วค่ะ
ไม่รู้อะไรก็ผ่านแล้วครับ
อ่า อาจจะต้องแบบ
ให้เขาไป
เช็ค
remap เพิ่ม
พอ remap มาแล้วเดี๋ยว remap เก็บงาน
อ๋อเหรอ เก็บงาน
เก็บแบบว่าโบมันใหญ่ขึ้น
อ๋อ โอ้โหดเหรอวะ
เดี๋ยวมันพัง
โหดเกิน
<laughs>
เดี๋ยว
ลูกค้าบอกอย่างนั้นเลยครับ
เดี๋ยวมันพังบอกไปพังข้างนอกนานๆ
ตัว น้ำมันอยู่ในท่ออะไรเนี่ยมันพังกัน
อ๋อมันอยู่มัน
ใส่พุทธ
เดี๋ยวลองดูค่ะแบบมา step ไหน
ประมาณเท่าไหร่จะถึงเท่าไหร่เนี่ย 50 แล้วเนี่ย
สองลูกใช่ป่ะเอามาสองลูก
เนี่ยเล่นลูกที่สามอะ
ลูกที่3
นี่ไงอันที่พัง
ว้าว
แบบนั้น แบบเดิม
หมายความว่าพัง ไป
สอง
สองแล้ว
ค่ะเปลี่ยนหนึ่ง
โหเจ้าของเขาได้สุดยอดจริงๆใจถึงมากเลย
ถ้าไม่ได้ตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนสเต็ปโบใหญ่แล้วมั้ง
เออ
ให้มันใหญ่ขึ้น
มันต้องไม่งั้นต้องลดบูทเพราะเราไม่รู้มันไหลแค่ไหนอะ
ใส่มันบูทมันเยอะเกินนะหมอพวกนี้มันทนไม่ได้หรอกตัวมันเล็ก
บางที 1.9 1.9 บูทมันสวิงคือโบมันเล็กแล้วมัน
เหรอ เขาอ๋อเขาไปแต่งปั๊มมาใช่ไหมก็เลยบูทเยอะ
แต่ง remap มา
แต่ง ไอ้แมป
ก็ไม่แน่ใจจะเป็นไร
remap อ๋อเขาไป remap มา
หมอ เอ็มเว้าผิด <laughs> หมอเว้าผิด
ว่าผิดว่า
ล้อผิดล้อถูก
ผิดว่ามี
ไม่ได้เรื่องเลยหมอ
ไม่ได้เรื่องเลย
เดี๋ยวอะไรนะเอ๊ะเดี๋ยวคนด่า
บอกว่าอะไรไม่ คนด่าบอกว่าไปเรียกชื่อรถยี่ห้อรถก็ไม่ถูก ไม่รู้อะไรสักอย่างยังมากล้าไลฟ์สดอีกวะ
วันนี้เสื้อเหลืองเหมือนกันเนาะ เสื้อเหลืองเหมือนกัน
ว่าไลฟ์มีอะไรวะ
ใช่ไหมหมอวันนี้ใส่เสื้อสีเดียวกันรับรับรับ
โอ้โห โอ้โหวันนี้ถ้ามุมนี้สอสวยไหม
แต่ปกติไม่สวยใช่ไหม
ไม่มันย้อนแสงไม่สวยไง
อ๋อเหรอ
นี่ครับใครจะทำมานะครับ
เก่งเพื่อนนะเก่ง
จอม remap นี่
ครับ
ทำท่อนี่
มาอันนี้
มาเลยครับ
สั่งกันไว้ด้วย
มานพเทอร์โบหรือว่าซอมิวเทอร์โบได้ครับอยู่ที่ติดกันเนี่ยก็อยู่ที่กันเดียวกันแหละ พ่อกับลูกกัน ก็มี
ขอไปขายตั้งแต่
ช่างเนี่ยช่างเก่ง
อะไรนะ
ช่างสีช่างเฟอร์ไหนช่างเฟอร์ไปดูงานคันนู้นอีกคันหนึ่งครับ
รถไหลนี่
เฮ้ย
ไม่ไหลดัน
อ้าวเฮ้ย
ระบบพิซซ่า
เธอโข่งหลังปีศาจ ซอมิวบอกโข่งหลังปีศาจ ลองดูซิว่าเจ้าของจะเอาบูท50ถึงไหม
น่าจะหมดหน้าไม้มั้ง
น่าจะหมดหน้ามา ปกติความเร็วสูงสุด
แต่นี้งานสวยครับงาน
งานสวยอะ
ข้างหน้า41หลัง3,000
หน้า41หลัง 3,000 นะครับวงการคงจะรู้แล้วครับหลังคงหลัง 3,000 นะครับ
โอ้คนดูเยอะมาก
มีแต่ผมคนเดียวไม่รู้
วะ
ฮะ
ช่างเต็มร้านเลยวันนี้หมอ
ผมเป็นหนี้ป่านะปรากฏว่าน้ำมันรั่วอีกแล้วป่า
มาช่วย ฮะ
น้ำมันเครื่องรั่ว
โอ้ยหมอ
เดี๋ยวมาผ่อนให้ป่าเลย หยดติ๊ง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 ต้องคอยพกน้ำมันเครื่องติดหลังไปด้วย
วันนี้หมอนิสัยไม่ดีเลยไม่ยอมเอาตังค์มาให้ผมเลย อยากเป็นคนดีว่ะหมอตังค์มา
เออวันนี้ขอเป็นคนเลวสักวัน
เสียงแน่นตึก
นะนี่คันนั้นทำอะไรเดี๋ยวไปดูคันนู้นก่อน
เรามาดูที่มีรถใหม่ๆนะหมอคันนั้นก็ป้ายแดงหมอคันนู้นก็ป้ายแดงอะหมอป้ายแดง
ฮะ เอ๊ะทำ ไมป้ายแดงเยอะจังเลยวะ
คนแถวนี้ เพื่อนเพื่อนกันเพื่อนเพื่อน
อ๋อนี่เพื่อนๆกันเหรอ อันนี้ทำอะไรคันช่างเบนฮัลโหล
ครับผม
คันนี้ทำอะไรเนี่ย ไลฟ์สดเนี่ย
เปลี่ยนท่อหน่อย
ท่ออะไรหม้อพัก
ท่อใบพัด
อ๋อนึกว่าท่อหม้อพัก บายพาสตรงไหนเขาเรียกบายพาส
ที่ช่างเปิ้ลนะครับข้างล่าง
ใครอยู่ข้างล่าง ช่างโลใช่เหรอ ฮัลโหล
ใช่ครับหมอ
เขาไม่มุดอยู่ข้างล่างอ่ะ
ประกอบท่อเขาเลย
ฮะ เขาท่อยเขา ผมจำไม่ได้นึกว่าช่างโลช่างเปอร์ไปทำน้ำหนักมา <laughs> เบียร์ก็ไม่กินทำไม
ที่เรามีรีวิวป่ะ
ฮะ
ไม่มีนะ
ท่อใบพัด
มันทำเสร็จ
ตรงไหนตรงไหนเขาเรียกใบพัดเนี่ย
นี่ที่อยู่ข้างล่างนะครับ
อยู่ข้างล่างเหรอ
ข้างล่างซูเปอร์นี่แหละ
โอ้มองไม่เห็นนะครับ
มีของในกระเป๋า
อีซูเหมือนกันไหมวันนี้ อีซูเข้าร้าน สองคัน น็อตตัวสุดท้ายยังครับเพื่อน น็อตตัวสุดท้ายยัง
ฮะ
ตัวสุดท้ายยัง
ใส่ไปแล้ว
อ๋อนี่ใส่หรือถอดเนี่ย
ใส่แล้ว
โอ้ อะไร เขาบอกว่าช่างเฟื่อออกรถใหม่จริงป่ะ ฮะ ได้ข่าวว่าช่างเฟื่อออกรถใหม่จริงป่ะ
นี่ไงคันนี้ไง
คันไหน
คันนี้แหละ
คันนี้อ่ะ ไม่ใช่คันเห็นในเฟซบุ๊กป้ายแดงเนี่ยดูช่างเฟื่อ
เอาหมอ
ฮะ
เอ๊ะไหนไหนหมอ
ดูช่างเฟื่อว่าจะ
ฮะจับกบเหรอ
ดูช่างเฟื่อขันน็อตกันดูไปดูเรื่องแล้วครับ ดูไปรู้เรื่องแล้วป๋า เพราะว่าเขาใส่ไปแล้ว
มีแต่รถใหม่ๆอ่ะหมอ หากินกับรถใหม่แล้วเดี๋ยวนี้
รถเก่าไม่ค่อยพังป๋าซ่อมดีเกินไป ไม่ค่อยพัง
เขาออกป้ายแดงไปมาเลยหมอไม่ยอมออกป้ายแดงเขาเลย
โอ้โหผมใจไม่ถึงเหมือนช่างเปอร์ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูคันนู้นแล้วก็จะปิดท้ายแล้วครับคัน ดีแม็ก 1.9 ปี 2011 เอ้ย 2021 เนี่ยโบพัง
ควรเป็นเรื่องไม่มาก เรียกรู้
ฮะ
บูทนี่มันรับได้40-50
รับได้แต่ว่าถ้าเกิด เล่นเยอะแช่พังได้เหมือนกันขาดได้เหมือนกันแต่เราก็จะมีรับประกันน้ำมันรั่วซึมแต่ถ้าเกิดแกงขาดแล้วเราก็ไม่ได้รับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่าบางทีเราไม่แน่ใจว่าไป max step ไหนหรือปล่อยเยอะปล่อยน้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดถ้าเอาขับสบายๆก็แบบ30ขึ้นไปนิดหน่อยพอได้ก็เหมือนให้ขี่ง่ายๆอย่างเงี้ยก็ได้อยู่
เขาบอกจะเอา50อ่ะ
ได้ก็คือถ้าบูทเยอะก็อาจจะพังเร็วก็เรื่องปกติอะค่ะ
โอ้ปกติ
มันอยู่ที่เรา
ไม่เจ้าของก็ใจถึงอยู่แล้วพังไป3ลูกไม่เห็นเป็นไรเลย
เปลี่ยนบ่อยได้อยู่แล้วใช่ไหม
อันนี้เอากลับไหมน่ะ
เอากลับครับ
มันยังใหม่อยู่เลยนะแต่มันก็พังอยู่ช่างเดียว
หมอมั้ง
ฮะ
หมอมั้ง
โอ้โหของผมนี่ ยังไม่กล้าเหยียบเกิน120เลย
หมอครับมีติดบรรทุกเพิ่มไหมครับ
ไหนไหนดูดิติดเสร็จยัง
กำลังเตรียมเดินสาย
อ๋อนี่มีติดวันพุธเพิ่มนะครับเพื่อว่าเจ้าของจะได้พึงระวังไว้ <laughs> ตรวจสายไปแล้ว ว่าปกตินี่เป็นคนที่เหยียบเพลินครับ คือถ้าเหยียบเกินนี่ก็จะเป็นสภาพ อย่างนี้แหละครับ ก็คือพังนั่นแหละ
เอาหมอรถหมอเอานะ
ฮะ
ถอยเข้าเลยนะหมอ ทำอะไรอีก
เฮ้ย ผมจอด โอ้โหล้ำถนนเข้าไปเยอะเนี่ย
ทำอะไรอีกรถหมอ
ไม่ไปทำแล้ว
ไม่ทำหรอ
ทำก็ทำไม่ได้คือไอ้น้ำมันเครื่องรั่ว มันเครื่องรั่วมันเกี่ยวอะไรกับโบอะ
บอก
เอาก็จะโบพังได้นะน้ำเครื่องแห้ง
ถ่ายบ่อยๆไม่ยอมทำเครื่องก็ถ่ายน้ำมันเครื่องบ่อยๆไม่ยอมทำเครื่อง
เออ แล้วหมอไปทำไงให้มันพัง ทำไมให้มันรั่ว เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนด้านข้างออกข้างบน เปลี่ยนข้างบนยัง
ต้องเปลี่ยนทั้งหมด
อีก 5,000 ก็เลยยังไม่เปลี่ยน
งั้นเดี๋ยวใครโทรไป
ล้างห้องเครื่องไปเปล่า
เพราะบางที
ล้างไปเท่านั้นรั่ว
ก็อยากเกิดตัวไฟก่อน
ต้องบอกให้เปลี่ยนข้างบน
เอาเนี่ยไหนเมื่อกี้เกมมันบุ๊เอ้ยเดี๋ยววะ
ข้างล่างอ่ะ
อยู่ไหมหมอ
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
เอา
หมอ
เมื่อกี้ไม่เห็นเขาวางไว้เหรอ
ท่านรถอะ
ผมไม่ได้ติดคันใหม่
ไม่เขายังไม่ได้นี่ยังไม่ได้เปลี่ยน
เห็นแล้วแหละช่างเปอร์อยู่ในเฟซบุ๊กฮะที่บอก
บอก อ๋อ
ที่บอกไหน ไอ้วางไว้ตรงไหนวะเมื่อกี้
ที่เบาะรถบอกคนนะ
อ๋ออุ้ย นี่ครับก็จะติด
หมอติดหรือเปล่า
แถวๆนี้แหละครับ ติดทำไมผมขับไม่เกิน80เฮ้ยแต่ว่าพอเปลี่ยนเทอร์โบใหม่นี่ผมขับเร็วขึ้นนะ
เท่าไหร่
ถึง100แล้วนะ
90อ๋อนึกว่า 90
ถึง100 แล้ว แซงมอเตอร์ไซค์ได้ผมก็ดีใจแล้ว ทั้งเอง
บิ๊กไบค์เหรอครับ
โบพัง โบแปรผันพังครับเปลี่ยนเป็นดีแม็ก3,000นี่แหละ
มอไซค์นี่อะไร
เหยียบ60 ถึง 80 กิโลเมตรมาประมาณปีหนึ่ง
ก็ไปอีสานขับรถกี่ชั่วโมงอะ
หก เอาเป็นว่าผมขึ้น เนินตรงอะไรว่าเขื่อนลำตะคอง ผมต้อง
รอด
ใส่เกียร์1เกียร์2ขึ้นแข่งกับ10 ล้อ
เออเลยอะ
แบบนี้รอดใช่ไหม
แข่งกับ10 ล้อไปครับ อันนี้เปลี่ยนไปดูโบดีแม็ก3,000แล้วอ่ะ ก็อัตราเร่งก็ดีขึ้นครับแต่มันเหมือนแบบจะมันจะอะไรสักอย่างก็ตื้ออยู่อะต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆมันตื้อหน่อยนึงแต่ก็ดีกว่าเดิม อ้าวทีนี้ก็จะขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับใส่ เกวัดบูทไปใส่สาย โอ้ช่างแบงค์นี่ทำงานเร็วมากเลย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ช่างแบงค์นัดหมอนวดอะไรครับ
ฮะ ไม่หรอก
โอ้ยห้ามห้ามไม่ได้เลยไม่มีครับ ผมรักเดียวใจเดียวครับ
นี่ช่างแบงค์นี่คือลูกครึ่งนะครับ ลูกครึ่ง หน้าออกฝรั่งปุ๊บ
อะไรคือลูกครึ่งหมอ
ฮะ <laughs> ไม่เห็นเหมือนจมูกเขาโด่งเห็นไหมเหมือนฝรั่งไหมเหมือนฝรั่งออกไปทางแขกๆหน่อยนึง
หน้าฝรั่งหนวดแดงใช่ไหมหมอ
งานเร็วมาก ถ้าช่างโลต้องพิจารณาก่อนพิจารณา
ลูกครึ่งอังกฤษครับช่างแบงค์
พูดใหม่อีกทีพูดใหม่อีกที ใคร
<laughs> มาอย่างวะ <laughs> ไม่มาแล้ว
เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายหมอตักอะไรอยู่
นินทามันได้
อาจจะดูอยู่ก็ได้นะหมอนะ
อาจจะดูดีก็ได้มั้ง มันไม่เท่าไหร่หรอกแต่เมียมันน่ะน่ากลัวกว่า
ตัก ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ตักไม่เกี่ยว
อาจจะฟังเสียงอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงอีกสักครั้งหนึ่งเสร็จยังเนี่ย
ช่วงของงานเยอะๆหมอก็ไม่มาถ่าย
โห ผมก็น็อกอยู่2-3 วันอ่ะ
ผมเมื่อวัน ไหนวะ งานวุ่นงานเยอะ10 ล้อคัน
เห็นแล้วล่ะสองผมเห็นผ่านมาสองคันแต่วันนั้นผมไป ไปเมืองกาญไงไปติดตั้งโซลาร์เซลล์ดูดน้ำไงผมขับผ่านมาพอดีไง ครับ
ผมดูดกุ้งอยู่
อืมเหรอ
ลากด้วยดูดด้วย
เออ
ดูดไปขายตามนัด
เอา พออย่างเนี่ยไลฟ์มาประมาณเกือบชั่วโมงแล้วเนี่ย
พอแล้ว
เกือบชั่วโมงเลย19 นาที
ดูย้อนหลังก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับดูหลังได้
เนี่ยหมอ
ฮะ
ตั้งแล้วเนี่ยดูดิ
ดูตำแหน่งมันอยู่ตรงไหนวะ
ตั้งได้เปล่า
ตรงไหนก็ได้ขยับได้หมอ
แล้วไงเอากาวติดไว้เหรอ
นะ
อ่า ผมเห็นไอ้รถซิ่งเขาเลยไม่รู้เกอะไรเกอะไรเรียงกันเป็นตับเลย ปกติวิ่งอะไรอยู่ครับเนี่ย
เปล่าครับเพิ่งเล่น
วิ่งเล่นเนี่ยเหรอ
มีตัวนี้ดีอย่างอะไรมันเบาได้ไม่ต้องไป
โอ้โหนี่คุณพ่อลูกสองเหรอวะ
ไม่น็อตไปเปล่า
ใช่ครับใช่
คุณพ่อลูกสองนี่โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่ซิ่งก็นอนอ่ะ
ถ้าไม่ซิ่งก็นอนครับ <laughs> ไม่ซิ่งก็นอน ครับ
ไปหาหมอไป
ป๋าเมื่อยเหรอ
เมื่อยแล้วไปไปไปหาหมอกับผมไปเปล่า
เขาให้ไปเหรอ
นะเขาเปิดแล้ว
เขาเปิดแล้วเหรอ
มีที่ใช้ตังค์แล้วสบายแล้ว
โอ้โหยินดีด้วยป๋าจะได้ไม่เครียด <laughs> อย่าลืมไปแวะไปแจกทุนการศึกษาเด็กๆเลยนะ เออโอเค ผ่านออกไปแล้ว อ่ะโอเคก็มี
ปล่อยเขาไป
จะติดเสียงจะติดเครื่องยังไหมเนี่ย
เดี๋ยวลองดูครับ
เออ นี่ครับถ้าใครจะมานะครับก็ ถามว่า มานพเทอร์โบหรือซอมิวเทอร์โบอยู่ที่ไหน ก็อยู่ที่ เขต
ปล่อยเขาไป
อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมนะครับ อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม
แล้วเขาเป็นใจ
โทรหาผมก็ได้นะ0623253665 0623253665หรือเบอร์ซอมิวไหนวะเนี่ย เบอร์ช่างเก่งก็ได้ช่างเก่งบอกเบอร์หน่อย
61
เอามาไหม
ขอฟังเสียงหน่อย
ครับ ขอเบอร์เหรอ
06 เออ
ผมขอเบอร์ผมเลย
ใช่
อะไรเป็นไง
06192111แล้วก็10
เอาใหม่อีกที
0619211110ครับ
เราดูไลฟ์สดอยู่เขาอยากฟังเสียงไหมครับรถอ่ะ
อย่าฟังเสียงเอาสิได้เลยสตาร์ท เครื่องเลยครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็น
เขาอยากฟังเสียงว่าเสียงแน่นแต่เสียงแน่นมากเลยนะ เสียงแน่น
มาดูไลฟ์สดอยู่
เขาดูอยู่เลย
ใช่
โอเคได้จะได้ไม่วาง จะได้จะ ยังไม่กดหยุดครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับจะติดเกวัดวูดอยู่ครับ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงสักรอบดูความฟังเสียงหนักแน่นของเสียงเครื่องนะครับ นี่ไป remap มาครับ ใจถึงมาก remap หมดโบไปนี่ลูก นี่ลูกที่สองนี่ลูกที่สามใช่ไหม อันนี้ลูกที่สามนะครับ มาดูซิว่าภายใน1 ปีจะหมดเทอร์โบไปกี่ลูก <laughs>
เนี่ย
เอาฟัง
ลองไปทางท่อก็ได้ครับ
เอาเบิร์ดให้เขาฟังหน่อยเขาอยากฟัง
ต้องไปทางเสียงท่อก่อน
ฟังท่อนะ โอ้โห โหน้ำมันออกน้ำมันเก่าออกมาเลยเพียบเลย เสียงแน่นมาก เสียงนี่น่าเกรงขามเลยครับ นี่เป็นน้ำมันเก่าครับที่ค้างอยู่ครับ
ค้างอยู่ในท่อนะครับ
ครับ โอ้ ความเคยทำความเร็วสูงสุดเท่าไหร่
โอ้ไม่เร็วแล้วครับแกนขาดก่อนครับ
แกนขาดก่อน200ไม่มีที่จะวัดเลยฮะ
ผมว่าหน้าไม้ไม่พอวิ่งครับ
เลยพบ
อ๋อไม่พอไม่
ต้องต่อตั้ง300
โอ้ยผมไม่ขอร่วมทางหรอกขนาดนั้นแหละ
ยังพอสอบแต่คันเร่ง
ใจจะขาดร้อนๆแล้วนะ คือเดี๋ยวจะดูที่หน้าไมค์มันเกมันสูงสุดเท่าไหร่วะ220นะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าไมค์220 220เนี่ยไม่พอวิ่งไม่พอวัด ขาด คือบอกว่าสุดเกอะ สุดเกเลยอะ ถ้าเบิ้ลดูนี่จะขึ้นสักเท่าไหร่วะวุฒ
เบิ้ลไม่ขึ้นมั้งพี่
ต้องวิ่งอะนะ
ขึ้นไหมครับ
ขึ้นไม่สุด
ถ้ามันรอบ3,000รอบ3,000กว่าแล้วอ่ะมันขึ้นเดี๋ยวไอ้ช่างเขา
อะไร ครับนี่ครับ
เนี่ยลองดูมัดบู
อะไรนะเบิ้ลนะครับ อันนี้ขึ้นไม่สุดนะครับ ขึ้นไม่ถึง 10 ล้านก่อน
ร้านก่อนร้านก่อน
นี่ครับเกไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยคือเขาบอกว่า ไม่พอวัดนะฮะเก220อะ ความเร็วอะ แกนขาดซะก่อน
ลองวิ่งดีกว่าวิ่งครับพี่ลองขับก็ได้ครับ
ผมไม่นั่งด้วยนะ
เออลองนั่งพี่กับพี่เหรอครับให้พี่เหรอครับพี่เหรอครับ
พี่อะไรครับ แล้วก็หมอไปพี่ทำไป
โอ้ยไม่เอาผมใจ
เออไม่เร็วอย่างที่คิดครับ
คนใต้ผมไม่ไหวใจขาดเลย
ให้ลูกค้าขับให้ลูกค้าลองเลยจะได้รู้ ลูกค้าขับหมอจะขึ้นก็ขึ้น แล้วก็จับไว้
จะกล้าขึ้นไหมเนี่ย
จับไว้
โอ้ วิตนี้เอาขึ้นก็ขึ้นวะ
เป็นอะไรล่ะใช้ชีวิตให้คุ้มดิ
ผมนี่วูบไปเลยอะ
อะไรมาวูบมาเวอร์
ไม่คนใต้คราวที่แล้วมันลองรถ
ไม่โหดอย่าง
ไม่โหด
มันลองรถอะไรวะโฮเซน
ถ้าโหดคนนี้จะกล้ามาได้ไง
HF 35
ต้องลอง
ปีแล้ว
ขึ้นได้พี่ขึ้นได้
ผมข้างหน้าผมจะได้จับกล้องได้
ต้องให้พี่ให้หมอนั่งตรงนี้ อ่ะหนูบอกแล้ว
นี่ งานนี้ใส่เข็มขัดดีกว่าไหม
ก็รัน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 บ้างแต่ก็ลองบูทยาว
เพื่อความปลอดภัย ปึ๊บ ตายแล้วครับ ถ่ายทอดสดลองรถด้วยครับ นี่ครับทำเสร็จแล้วไปลองกันเลยครับ วันนี้ผมตื่นเต้นมากเลยเนี่ย
ๆหมอสู้ๆจะมีรถมาคันนึงอ้าวว่างแล้ว
เอาละครับ ไปทางไหนทางนี้นะ
ครับทางนี้ครับ
โอเคครับ
ครับ
ดูว่าต้นได้ปลายไหล โอ้ย โอ้ ตาย เร็วมากเลย
บูท30ครับ
บูท30เคยได้สูงสุดอะไร
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคย โอ้ไม่เคยวัด
ไม่เคย
ไม่เคยวัดบูทขึ้น30ครับเมื่อกี้ ถ่ายไม่ทันนะครับ10 ล้อ10 ล้อ โอ้โหใหญ่ เหยียบมัน เป็นไงกันไหล
ดีครับดี
ดีไหม เนี่ย
แต่น้ำมันยังไม่หมดท่อดีครับ
โอเคผมวิ่งไปสักพักคงหมดอะ โอ้
เนียนๆครับ
เนียนๆแล้ว
หนึ่งสอง้
โอ ยโอ้ยจับ
ยาก
ใจขาดไหวปะ โอ้ย 40 เอา ถ้าเหยียบแค่นี้ก็ได้แล้ว50เลย ดีครับเกิดได้40เมื่อกี้ผมจับไม่ทันนะผมถ่ายไม่ทันนะครับ
ครับหมอตกใจครับ
เฮ้ยผมไม่ไหวจริงว่ะบอกตรง ใจจะขาดร้อนๆไม่ไหวว่ะ ไม่ขอร่วมทางเลยนะ <laughs> บอกว่าแค่นี้ก็ตื่นเต้นมาก
ไม่ได้กลัวครับ ครับส่งงานได้เลยครับ
ส่งงานได้เลยครับ โอ้สุดยอดโอ้ใจจะขาดนะเก่ง ใจจะขาดร้อนๆเลยบูท40อ่ะ ครับ จบเลย บูท40อ่ะซะ ผม
เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงจะเช็คท่อน้ำมันรั่วไหมอะไรไหม
เนี่ยเหมือนกับว่า หลุดไปอยู่ในมิติหนึ่ง
พี่รันให้หน่อยนะแรกๆนิ่งๆไปก่อน
เดี๋ยวเช็คน้ำมันรั่วครับ โอ้ยไม่ไหวว่ะเซปเปอร์
พี่อันนี้ให้หน่อยนะรัน
น้องๆไอ้คนใต้เลยใจจะขาดร้อนๆเลย
ไม่ต้องมาก เป็นแบบใหม่ๆน้ำมันจะต้องไม่
เพราะว่า
โอ้โหเกือบแบบ
รถเราไม่มีหัวฉีด
หลุดไป
รถเราไม่มีหัวฉีดไง
หงายเงือบเลยหงายหลัง
พอถ้ารถเรามีหัวฉีดมีของอีกนิดหน่อยอ่ะมันน่าจะติดเร็วกว่านี้
ควันขึ้นแล้วทำไง
ฟัน
ไม่เป็นมันร้อนปกติ
ไม่กาวครับ
ผมว่าไอ้นี่คือความเยอะของ
คืออาจจะให้ควันไปลดควันหน่อย
ได้ ไม่ได้ถ้าเราใส่หัวฉีดอะเราต้องลดฟัน แต่ถ้าตอนเนี้ยเราอย่าเพิ่งไปลดเพราะว่าโบมันใหญ่ โบมันใหญ่แล้วทีเนี้ยถ้าเราลดฟันไปอะ ฟันมันจะ
อ๋อบางไป
บางไปแล้วลูกจะกระเด็น
จะละลาย
แล้วอันนี้เป็นไงมั่งอ่ะมันรอไหม
ไม่รอขึ้นเลยนะ
ถ้าไม่รอก็แสดงว่ามันก็โอเค
มันก็หนักว่ามันก็เพิ่มหัวฉีดหน่อยอะกำลังดีเพราะมันจะมาไว
อันนี้นะคะ ก็คือติดตั้งเสร็จเราก็ต้องเช็คว่ารั่วซึมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเรื่องปกติที่เราต้องทำโดยเป็นประจำ
โอเค
เพราะว่าเวลาเราจะส่งรถเราก็คือต้องดูก่อนถ้าเกิดว่ามันไม่รั่วหรือไม่ซึมอะไรก็ผ่านได้
ลูกค้าพอใจ อ่า
ถ้ารั่วซึมเราก็ต้องแก้ไข
นะ น้าผมมาทำรถที่นี่3 คันแล้วครับทำดีที่นี่ทำดีครับ
สามคันอ่ะ
ดีทุกคัน
โอเค มีทุกคันเลยอ่ะเจ๊ไอ้ซอแจกเบอร์อะไรดิ
ดี แจกเบอร์
แจกเบอร์ลูกค้า
เอาเบอร์ใครคะ
เบอร์ซอแหละ
อย่าโทรมาตอนดึกนะ <laughs> หัวไม่มี
เดี๋ยวผัวดู โอ้โหออกสื่อสัวตลอดลืมไป
ปักหมุดมาได้เลยครับ
0
มารถเทอร์โบ
ศูนย์
086ค่ะ
อ่า
7977469
อีกรอบหนึ่ง
0867977469
ถามว่าโอนให้
โอเคครับ
รับงานค่ะ
รับงานครับทั้งโม
ประมาณนี้
มีบอกแต่เทอร์โบเดิมยังไปว่ะ
ทั้งสายโมสายหมกต้องมาหาซอ
ก็
เกียร์
มิว
เป็นทุก
ง่ายกว่า
ทั้งนั้นเลย
รถอะค่ะ
เพราะว่า
ครับ
รับทุกรถเลยเกี่ยวกับ
โบเดิมคือ
รับทุกรถ
เทอร์โบนะคะ
ครับ
ปิดปุ๊บแล้วค่อยเปิด
โอเคครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ
แต่อันนี้คือมัน
จบ
ไม่
จบงานแล้วครับไปทดสอบโอ้โหใจจะขาดไม่ไหวแล้วผมไม่เอาด้วยแล้วอย่างเงี้ย
ลองดูเนาะ คือ
แรงเกิน
ถามว่าถ้ารั่วซึม
อ่ะโอเคครับขอบคุณนะครับที่ติดตามครับ
ถ้าไม่รั่วซึมอะไร ได้อยู่แต่ว่า
สวัสดีครับ
ถ้าแก๊สขาดหรือเป็นอย่างนี้ก็คือต้องบอกก่อนว่ามันก็แต่ว่า
จบไงวะเนี่ยจบไงวะเนี่ยจบ
รู้ ว่ามีปัญหาอะไรเงี้ย ได้แล้วแรกได้ที่แบบโอก่อนแต่ว่าไม่ต้องเยอะมากเวลาเล่นหรืออะไรแต่ถ้าเล่นแป๊บๆแล้วมัน